มารีวิวภาพยนตร์สยองขวัญไทยที่มีชื่อว่าท่าแร่ครับ ก็จะไปรับชมรับฟังกันขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtisT กันด้วยนะครับมาลุยกันเลย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเปิดประสบการณ์ดีๆสำหรับ OatArtisT มากๆ เพราะว่าผมได้ไปดูรอบปฐมทัศน์หรือว่ารอบสื่อนั่นเองครับเอาพูดกันง่ายๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แต่ถ้าถามว่าภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้เนี่ยมันดีขนาดนั้นไหม คือหลายคนก็คงคาดหวังมันเยอะเพราะว่ามันคือผู้กำกับอย่างพี่คุ้ยเนาะซึ่งพี่คุ้ยเนี่ยเป็นคนที่กำกับธี่หยดภาค1กับภาค2ซึ่งอันนั้นแบบโอ้โหดีงามพระราม8ครับแต่สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วท่าแร่ผมมองว่า เทียบไม่ติดกับธี่หยด1กับ2เลยนะหรือรวมถึงบางคนบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับคริสตจักรคริสตศาสนาโอ๊ยขอโทษคือแบบก็คงคิดว่าเอ้ยมันคงเหมือน The Conjuring หรือเปล่าซึ่งต้องบอกเลยว่ามันมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าแบบ สู้ The Conjuring ไม่ได้เหมือนกันครับมันเป็นความที่แบบ ถ้าถามว่าหนังมันสนุกไหมต้องบอกว่าเรา enjoy และดูเพลิดเพลินกับมันในการดำเนินเนื้อเรื่องเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยความยาวยาวถึง2ชั่วโมงนะท่านผู้ชมผมดูไปผมเพลินไปจนแป๊บๆว่าเฮ้ยทำไมเวลามันผ่านไปไวจังวะ2ชั่วโมงนี่คือจบแล้วเหรอคือเนื้อเรื่องเนื้อหาของมันเนี่ยมันก็เล่าอะไรเยอะนะเหมือนทิ้งปมหยอดมาให้เราเยอะผมคิดมากมากตอนผมดูอะแต่สรุปสุดท้ายแล้วไอ้ปมมันก็แบบจบแบบตัดห้วนๆน่ะซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือตอนที่แบบช่วงต้นเรื่องมันทิ้งปมมาเยอะอะคือเหมือนไร้ความหมายอยู่ๆก็แบบตัดจบแบบละครไทยอะไรประมาณนี้ส่วนคนถามว่ามันน่ากลัวไหมครับพี่บางคนกลัวผีอะดูหนังผีแล้วติดตาเหมือนผมผมก็เป็นคนอย่างนั้นนะคือเวลาดูหนังสยองขวัญหรือดูหนังอะไรเงี้ยชอบติดตาผ่านไปหลายอาทิตย์ถึงจะลืมเลือนมันได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วบอกเลยว่าไม่มีความน่ากลัวเลย มันไม่ใช่ผีแบบตุ้งแช่อะไม่มีการ jump scare มันเป็นผีแบบคือผีภูตผีปีศาจอะท่านผู้ชมแบบมีเป็นตัวเป็นตนอะแบบจับต้องได้เราปะทะได้มันเลยแบบความน่ากลัวมันเลยไม่น่ากลัวเลยถามว่าฉาก jump scare เรื่องนี้มีไหมมันมีแต่มันมีน้อยมากถึงมีบางจังหวะก็คือไม่ได้ตกใจคือรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยฉาก jump scare คือแทบไม่มีแต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้มากกว่าฉาก jump scare หรือฉากน่ากลัวคือฉากตลกหรือฉากจิ้นไอ้ฉากตลกอย่างแรกก็คือแบบบางจังหวะที่หนังมันตึงเครียดถูกไหมเราแบบขมวดคิ้วอยู่ๆแบบมีสอดแทรกมุกเข้ามาแล้วขำกันลั่นโรงรอบสื่อเลยซึ่งเป็นแบบขำโดยไม่ได้นัดหมายตรงนั้นน่ะจุดนั้นคือดีมากๆส่วนในจุดที่ผมบอกจับจิ้นเนี่ยเป็นจุดที่ผมไม่นึกว่าจะมีเหมือนกันก็คือตัวละครที่รับบทโดยเจมส์จิรายุที่รับบทเป็นบาทหลวงเปาโลรวมถึงมีนพีรวิทย์ที่รับบทเป็นแม่เมืองโสภาแม่เหยานั่นแหละอีกคนนึงซึ่งแบบมีการมาจับจิ้นกันด้วยนิดๆหน่อยๆซึ่งบางคนในโรงก็ขำกันบางคนก็เอ้ยแบบแอบจิ้นกันซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้แอนตี้เรื่อง LGBTQ หรือจับจิ้นผู้ชายอะไรกันเพราะส่วนตัวผมก็เคยทำทฤษฎีหนึ่งท้ายแต่ผมมองว่าในบริบทของหนังภาพยนตร์ระดับหนังผีอะนะคือมันไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแบบนี้ได้แต่เข้าใจว่าเหมือนแทรกเสริมมาด้วยยุคแบบความปัจจุบันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันคือเล่นในยุคปัจจุบันนะผู้ชมมีโทรศัพท์มือถือแล้วไม่เหมือนธี่หยดทั้ง2ภาคของพี่ยักษ์ซึ่งพี่ยักษ์เนี่ยมันจะเหมือนแบบเล่าย้อนไปแล้วแบบ 20 30 40 ปีบ้างซึ่งยุคนั้นคือมันไม่มีมือถือไงเทคโนโลยีดิจิตอลอะไรมันไม่ทันสมัยมันเลยมีความน่ากลัวมีความขลังมากกว่าซึ่งตัดภาพมาหนังภาพยนตร์อย่างท่าแร่เนี่ยมันมีความร่วมสมัยไอ้ความที่แบบมีเป็นผีอะไรพวกเนี้ยคือที่แสดงเห็นได้ชัดเลยนะคืออย่างแรกคือในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีศาสนาคริสต์แล้วถูกไหมอีกศาสนาหนึ่งก็คือศาสนาผีสางของทางด้านของตัวละครอย่างแม่เมืองโสภาแม่เหยาเนี่ยแหละซึ่งอันนี้เนี่ยแม่เหยาเนี่ยในภาคอีสานเขาก็เหมือนเป็นคือเอาง่ายๆนะเวลามีคนป่วยแม่เหยาก็คือรักษาคนอารมณ์ว่าส่วนมากต้นเหตุจากคนที่ป่วยเนี่ยส่วนมากจะเกิดจากผีผีบ้านผีเรือนผีบรรพบุรุษซึ่งทางด้านของแม่เย้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับร่างทรงก็คือให้บรรพบุรุษเนี่ยมาช่วยผีบรรพบุรุษใช้พลังผีอีกทีนึงเพื่อมาปราบผีว่าง่ายๆซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าในอดีตกาลหรือบรรพบุรุษต่างๆเมื่อแบบก่อนที่จะมาถึงยุคดิจิตอลอะท่านผู้ชมคือในยุคนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องผีเนี่ยมันแพร่หลายถูกป่ะแต่พอมันตัดมายุคปัจจุบันแล้วท่านผู้ชมคือความต่างๆนานามันทำให้ไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยไอ้ภูตผีปีศาจมันเลยแบบ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันมากลบเกลื่อนไปจนมันปัจจุบันมันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือหรือน่ากลัวขนาดนั้นแล้วซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ลบหลู่เลยผมพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจจริงๆว่า พอทางด้านของแม่เย้าเนี่ยมาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมาอยู่ในยุคปัจจุบันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแม่เย้าเนี่ยมันไม่ได้ขลังขนาดนั้นรวมถึงบริบทบทบาทในเรื่องนี้ในการปราบผีเนี่ยมันไม่เชิงว่ามันปราบได้ 100% เหมือนเป็นการแบบยื้อซะมากกว่าปราบได้แค่อาการเบื้องต้นน่ะส่วนบาทหลวงเปาโลก็รู้สึกว่าบางจุดเนี่ยมันยัง คือเจมส์จิรายุเขาเล่นดีนะแต่ว่าบางจุดเนี่ยมันไม่ make sense มันยังอีหยังวะคือแบบอย่างงู้นอย่างงี้อะท่านผู้ชมมันเลยตั้งคำถามมากมายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้คือมันเกือบจะดีแต่พอเราดูจบแล้วเรามาคิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆนานาแล้วมันมีจุดหลายอย่างที่ไม่ make sense บางจุดที่เราสามารถที่จะบอกมันว่าเฮ้ยมึงควรทำอย่างนี้ก็ได้ปะวะง่ายกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนแบบคำถามมันยัวเยี้ยเต็มไปหมดจนผมรู้สึกว่า ผมคาดหวังกับมันมากไป ผมคิดว่าพี่คุ้ยเนี่ยที่เป็นผู้กำกับธี่หยดทั้งสองภาคเราคิดว่าเขาทำธี่หยดดีเลิศประเสริฐพระราม8จนเรารักแบบหนังผีที่พี่แกกำกับอะแต่พอมากำกับเรื่องนี้แล้วคือมันไม่ได้ห่วยแต่แค่มันไม่ดีอย่างที่เราคิดเราก็เลยแบบ อะนะแต่ว่าข้อดีที่ผมให้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือได้เปิดประสบการณ์ชีวิตผมได้ไปดูหนังภาพยนตร์รอบสื่อต้องขอบคุณเมเจอร์แล้วก็ขอบคุณพี่บิวมากจริงๆถ้าพี่บิวอยู่ พี่บิวเป็นแอดมินกับทางด้านเมเจอร์เนาะต้องขอบคุณมากๆกับประสบการณ์ครั้งนี้ของ OatArtisT ที่ไม่มีวันลืมเลือนเลยกับภาพยนตร์ไทยสยองขวัญที่มีชื่อว่าท่าแร่โดยท่าแร่เนี่ยจะมีคิวเข้าฉายในไทยมันก็แค่น่าจะฉายแค่ในไทยเลยเนาะ7 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับส่วนตอนนี้ผมคันปากมากเลยฉะนั้นผมขอชี้แจงไว้ตรงนี้เลยใครสำหรับรับชมมาถึงณจุดๆนี้นะผมจะมีการรีวิวแบบสปอยแหลกโฉะชะทุกประเด็นที่แบบมันค้างคาใจเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะแถมมาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยเพื่อเพิ่มความมันในการที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะรับชมกันได้อย่างเต็มอกเต็มอิ่มกับ การสปอยภาพยนตร์เรื่องท่าแร่ก็ฝากติดตามมาด้วยนะผู้ชมสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่โดนใจใครก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมีคำถามหรือว่าติดใจอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ